สวัสดีจ้า สวัสดี วันนี้วันจันทร์ วันจันทร์พี่น้อง มื้อนี้ข้อยบอกมื้อได้เด้อ วันจันทร์ สวัสดีเนาะ นานละที่ยายแนนบ่ได้มาขึ้นเวที <laughs> เวทีต้องเรียกว่าเวทีจ้ะเนาะ เขาเรียกว่าเวทีลำลอง ลำเต้ย ลำหยังกะซ่าง กะเวทีนี่แหละจ้ะเนาะ คือมุมข้างหลัง ฉากข้างหลังจะเป็นแบบนี้ นานละยายแนนบ่ได้มาขึ้น เพราะยายแนนอาจจะมีนู่นมีนั่นมีนี่เฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ ยายแนนต้องขอขอบคุณขอบคุณทุกท่าน บ่ว่าสิเป็น FC ตัวยงท่านที่แวะเข้ามา หรือว่าท่านที่แวะเข้ามาใหม่ หรือว่าสิเป็นชาวช่อง ยายแนนต้องขอขอบคุณขอบคุณทุกท่าน ที่ท่านยังแวะมีโอกาส แวะเข้ามาให้กำลังใจยายแนน แวะเข้ามาชม แวะเข้ามาติชมคอมเมนต์ ยายแนนต้องขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านเนาะจ้ะเนาะ โอเคเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ยายแนนก็มีเวลามาคงมาคุยมาแยมาถาม ถามค่ะ ยายแนนมาถาม ยายแนนบ่ได้ฮู้หลายหรอก เรื่องที่ยายแนนเว้าน่ะ บ่แม่นยายแนนเป็นคนฮู้ บ่แม่นยายแนนสิเป็นผู้รู้ ผู้หยั่งรู้ รู้ทุกเรื่องไม่ใช่ แต่ว่ายายแนนใช้ เขาเรียกว่าหยังก็ ความรู้จาก FC หรือว่าหลายๆ ท่านที่ท่านผ่านมา ท่านก็ผ่านเข้ามาบอกยายแนน ท่านก็ผ่านเข้ามาเล่า ท่านก็ผ่านเข้ามานั่นมานี่ แต่ว่ายายแนนก็บ่ได้บอกว่าเรื่องที่ท่านพูดน่ะเป็นเรื่องจริง ว่าเรื่องที่ท่านพูดโดยสรุป โดยข้อมูลเป็นเรื่องจริง บ่แม่น ยายแนนก็จะบวกลบคูณหาร หรือว่ายายแนนก็จะศึกษาก่อน ก่อนที่จะมาลงคลิปให้หลายๆ ท่านได้จะมาฟัง หรือว่าให้เป็นความรู้ เป็นวิทยาทานแก่ท่านต่อไปนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ยายแนนอาจจะแวะมาช้าหน่อย หรือว่าอาจจะแวะมาสายหน่อย หรือว่าอาจจะอิหยังกะซ่าง แต่ว่ามื้อนี้ก็แวะมา มาทักมาทายเนาะจ๊ะเนาะ อาจจะมาถาม FC หรือว่าถามหลายๆ ท่านที่ท่านเคยเจอบ่ ที่ท่านเคยเห็นบ่ หรือว่าท่านสัมผัสอยู่ว่าท่านที่เป็นอยู่เนี่ย มันแม่นบ่นะจ๊ะเนาะ มื้อนี้เรื่องที่ยายแนนสิเว้า เรื่องที่ยายแนนสิถาม อาจจะเป็นเรื่องค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องความรัก ความรักกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊ก คนมีความรัก คนโสด บ่ว่าสิเป็นโสด เจ้าสิเป็นแม่หม้ายโสด หรือว่าเจ้าสิเป็นคนโสดที่บ่เคยแต่งงาน หรือว่าเจ้าสิเคยผ่านการมีคู่ ผ่านการมีลูกกะซ่าง ในเมื่อมื้อใดมื้อหนึ่งเจ้าบ่มีคู่ครอง เจ้าบ่มีคนเคียงข้าง เจ้าบ่มีผู้ใดอยู่ข้างกายเจ้า ก็เรียกเป็นโสดได้ บ่จำเป็นว่าต้องโสดและเวอร์จินเสมอไปเนาะจ๊ะเนาะ โสดให้มีคุณค่า โสดแบบไหน แม่นบ่จ๊ะเนาะ เฮาก็มาฟังกันว่าความรักในช่วงนี้ หรือว่าผู้ใดที่แชทที่คุย หรือว่าผู้ใดที่เคยมีแพลนคุยกันในช่วงนี้ก่อนหน้านี้ บ่แม่นในช่วงนี้ดอกจ้ะ อาจจะเป็นก่อนหน้านี้ ที่ท่านเคยคุยกับหนุ่มบ้านนี้ ที่ท่านเคยแพลนหลายๆ อย่าง ที่ท่านเคยมีคำพูด คำ promise หรือว่าคำตกลงปลงใจกันในหลายด้านในหลายอย่าง ที่ท่านอยากจะทำนู่นทำนี่ อาจจะเชิญผู้หญิงมา หรืออาจฉันจะไป หรือว่าอาจจะนู่นนั่นนี่ หลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง ในวันนี้ ยายแนนอาจจะมาถาม หรือว่ายายแนนอาจจะมาคุย หรือว่าอาจจะมาพูด บ่แม่นว่าสิ่งที่ยายแนนพูดอาจจะเป็นจริง ยายแนนอาจจะมาถามว่า ในวันนี้คนที่ท่านคุยอยู่นั้นยังอยู่หรือเปล่า หรือว่าเขาไปแล้ว หรือว่าเขาเปลี่ยนไปแล้ว หรือเขามีคนใหม่แล้ว หรือว่าในใจเขาไปทางอื่นแล้วเนาะจ้ะเนาะ ถามว่า เขาเรียกว่าหยังก็ มันก็เป็นจริงที่เขาจะเปลี่ยน มันก็เป็นจริงที่เขาจะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนไป เพราะว่าทุกมื้อนี้โรคภัยไข้เจ็บคือโควิด-19 มันระบาด ระบาด บ่แม่นระบาดแต่ในเมืองไทย บ่แม่นระบาดแต่ตุรกี บ่แม่นระบาดทุกสิ่ง มันระบาดทั่วโลก มันก็เลยเฮ็ดให้ทุกสิ่งทุกอย่าง มันกลับตาลปัตร มันกลับทำนองที่ว่าความรู้สึกเราอาจจะเปลี่ยน ความคิดที่ หรือว่าที่เฮาคุยกันอยู่ หรือว่าความรู้สึกที่เฮามีให้ซึ่งกันและกัน ที่เฮาเคยแชทคุยกันก่อนหน้าโควิดจะมา หรือว่าเฮาที่เคยแชทคุยกันก่อนที่มันจะเกิดเรื่อง หรือว่าแชทคุยกัน แพลนหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างเนี่ย มันเฮ็ดให้ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะหยุด หรือว่าอาจจะลดน้อยลง หรือว่าอาจจะถอยลง หรือว่าอาจจะ เรามีกันอยู่นะ แต่ว่ามันไม่ใช่ความรัก มันเป็นเหมือนความ ฉันยังคิดดีกับเธออยู่ แต่ทำไมวันนี้เหมือนความรู้สึกเรามันถอยไปเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ยายแนนอาจจะมาคุยในค่อนข้างที่เหมือนจะเซนซิทีฟในเรื่อง feeling love, falling love เนาะจ้ะเนาะ เฮาก็มาคุยกันทำนองที่ว่าทำไม ทำไมล่ะ แต่ถ้าเกิดเรารักกันจริงๆ ถ้าเกิดเรามีความรู้สึกด้วยกันจริงๆ ทำไมเราถึงไม่เข้าใจกัน ทำไมเราถึงรอกันไม่ได้ ทำไมเราถึงไม่ยัง keep good feeling for together แม่นบ่พี่น้อง เป็นหยังถ้าเกิดเจ้ามีความรักซึ่งกันและกัน เจ้ามีความรู้สึกที่ดีซึ่งกันและกัน ถ้าเกิดเจ้าเหน็ดเหนื่อยในความรักที่เจ้าเลือก เหน็ดเหนื่อยในคนที่เจ้าคุย ที่เจ้ากำลังคุยกัน ที่เจ้าแชทคุยกันเนี่ย ทำไมเราไม่คีปมันไว้ล่ะ เราพยายามอาจจะประคับประคองให้มันไปได้ราบรื่นไปด้วยดี เฮาอาจจะบ่เพอร์เฟกต์ไล เฮาอาจจะบ่ฟูลฟิลไล เฮาอาจจะบ่มีสิ่งดีๆ ที่มันเติมเต็ม แต่ว่าเฮาไปหากันบ่ได้ ไปเจอกันบ่ได้ เจ้ามากันบ่ได้ เขาไปหาเจ้าบ่ได้ หรือเจ้ามาหาเขาบ่ได้ แต่ถามว่าได้หรือบ่ได้นั้นได้อยู่ เพราะว่าเมืองไทยเขาปิด เจ้าอาจสิมา แต่ว่าเวลาที่เจ้าสิกลับ มันอาจจะยากลำบากเนาะจ้ะเนาะ บ่แม่นว่ายายแนนว่ามาบ่ได้ ไปบ่ได้ บ่แม่นจ้ะ เมืองไทยปิด เขาไปหาเจ้าบ่ได้ แต่ถ้าเกิดเจ้ามา เจ้ามาได้อยู่ แต่ถ้าเกิดมื้อหนึ่งที่เจ้ามาสัมผัสกับเขา มาอยู่นำเขาแล้ว เขาไม่ใช่ เขาบอกว่าเราไม่ใช่ เราว่าเขาไม่ใช่เนี่ย สิบินกลับมันก็ยาก เพราะประเทศไทยบ่ได้เปิดเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ต้องเข้าใจตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ บัดนี้ยายแนนก็เลยอาจจะบอกว่า สิ่งที่เฮาเคยคุ้นแพลนกันมาก่อนหน้านี้ คุยกันก่อนหน้านี้ ความรักที่เราเคยมีให้กัน สิ่งดีๆ ที่เราเคยมีให้กัน ที่เราคุยกันมากมายหลายๆ อย่าง ที่เราคุยกันนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บ มันหายไปไหนหมด มันหมดไปไหน ทำไมคุณไม่สานต่อ ทำไมเขาไม่สานต่อ หรือคุณไม่สานต่อ หรือเขาไม่สานต่อ เราไม่รู้ ที่จริงยายแนนบ่อยากสิให้ไปโทษ บ่โทษว่าคุณบ่ดี เขาบ่ดี ผู้หญิงบ่ดี ผู้ชายบ่ดี ยายแนนบ่อยากให้โทษผู้ใดทั้งสิ้น ยายแนนอยากจะให้รู้ว่า ความรัก ถ้าเราจะมีให้ใคร ถ้าเราจะแชร์ความรักให้กับใครคนหนึ่งนั้น เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ พิสูจน์ได้ว่า ในวันหนึ่งถ้าเราเจออุปสรรค การมีโควิดก็คืออุปสรรคความรักของคุณเหมือนกันค่ะ ช่วงนี้คุณอาจจะเจออุปสรรคความรักก็คือโควิด คุณบ่ได้เจออุปสรรคแม่ย่า คุณบ่ได้เจออุปสรรคในระยะทาง คุณบ่ได้เจออุปสรรคในอายุต่างกัน คุณบ่ได้เจออุปสรรคอันใดทั้งสิ้น แต่คุณกำลังเจออุปสรรคในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ ที่มันสามารถเจอกันบ่ได้ ก็คืออุปสรรคความรัก แต่ถ้าเกิดมื้อหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบ่ทน ถ้าเกิดมื้อหนึ่งฝ่ายหญิงบ่ทน ฝ่ายชายบ่ทน ทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถห่างเหินกันได้ เฮาก็สิได้สามารถพิสูจน์ว่า คนที่เราเลือก คนที่เราคุย คนที่เราทุ่มเทใจให้ คนที่เราคิดว่าจะใช่ มันก็ไม่ใช่ เพราะว่าหยังฮู้บ่ เพราะว่าตัวกลางคือโควิด สามารถพิสูจน์ได้ว่า คนที่เราเลือกนั้นใช่หรือไม่ใช่ อันนี้อาจจะเป็นหลายๆ เคส หลายๆ ท่านที่เจอ บางท่านอาจจะเจอสมหวัง บางท่านอาจจะมาได้ บางท่านอาจจะมาบ่ได้ ยายแนนก็บ่ได้บอก บ่ได้ระบุว่าท่านใดท่านหนึ่งมาบ่ได้ ท่านใดท่านหนึ่งเจอบ่ได้ ท่านใดท่านหนึ่งบ่สมหวัง ท่านใดท่านหนึ่งลูดหรือว่าแฮปปี้บ่มี แต่ว่ายายแนนอาจจะบอกว่า การมีโควิด หรือว่าการห่างเหิน หรือว่าการใช้เวลาในการแชท ในการคุย ในการสัมผัสกัน หรือว่าในการเรียนรู้กันเนี่ย มันอาจจะยืดเยื้อมากเกินไป ไม่ใช่ว่าเรื่องไม่ดี มันดี เพราะว่าเราจะได้เรียนรู้ตัวตนของคนที่เราคุยด้วยว่า ถ้าเกิดเวลาอะไรที่มันยากลำบาก อะไรที่มันทำให้เราที่เรียนรู้กันที่มันยากที่จะไขว่คว้านั้นน่ะ คนนั้นเขาจะพยายามไหม ต่อช็อตสองจ้ะพี่น้อง ต่อช็อตต้องขอโทษขออภัย ที่ยายแนนคุยค้างไว้ก็หมายความว่าคนที่เฮาคุยด้วย คนที่เฮาใช้เวลา you spend time with someone, you try to talk, to chat together นะ คุยนำกันเนี่ย คล้ายๆว่าเฮาใช้เวลาคุยมานำกันเนี่ย มันเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ว่า ในช่วงที่เวลาที่เฮามีโรคภัยไข้เจ็บ หรือว่ามีสิ่งบางสิ่งบางอย่างมาคั่นกลางในชีวิตของท่านเนี่ย ท่านจะได้รู้ว่าคนคนนั้นใช่คนที่เราเลือกหรือเปล่า ใช่คนที่เราที่จะ share the life หรือเปล่า เป็นคนที่เจ้าสิคิดว่าเจ้าจะสามารถแชร์ชีวิตกับเขาหรือเปล่า อย่าสิไปคิดว่าโควิดมันเป็นแบดทุกสิ่งทุกอย่าง บ่แม่นจ้ะ มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่จะเฮ็ดให้เฮาดี เฮ็ดให้เฮาได้ เขาเรียกว่าเรียนรู้ในบางสิ่งบางอย่าง ถ้าเกิดเฮาคิดแบบนี้ เฮาก็จะบ่ได้มาซีเรียสกับมันเนาะจ้ะเนาะ มันอาจจะมีหลายๆท่านที่ยังคุยกันกับหนุ่มบ้านนี้ ที่ยังแชท ยังคุย ยังทอล์ก ยังทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่ายายแนนอาจจะบ่รู้ว่าความรู้สึก หรือว่าการแชทการคุยกับท่านที่ท่านที่คุยกับเขาอยู่เนี่ย เหมือนเดิมหรือเปล่าเนาะจ้ะเนาะ ยายแนนเชื่อว่ามันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ลดลง หรือบางสิ่งบางอย่างที่ถอยลง บางสิ่งบางอย่างที่ not same before มันบ่เหมือนแต่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่ายายแนนบ่อยากจะให้ท่านโทษว่าผู้ชายบ่ดี บ่อยากจะให้ท่านโทษว่าโควิด แต่ยายแนนอยากจะให้ท่านบทสรุปด้วยตัวท่านเองว่า เวลาหรือว่าช่วงเวลา หรือว่าปัญหาที่มันเข้ามาถาโถมเรามาหาเฮานั่น มันเป็นการพิสูจน์ได้ว่าใครที่อยากจะอยู่ร่วมเรา for forever ใครที่อยากจะ hold the life, share the life for forever ใครที่อยากจะมาจูงมือกับเฮา หรือว่าอยากจะร่วมชีวิตเดินทางกับเฮาตลอดรอดฝั่งเนาะจ้ะเนาะ ที่จริงการโควิดเนี่ย ท่านจะอยู่ยังไงให้ปลอดภัย ก็เหมือนคำว่า ถ้าเกิดท่านออกไปข้างนอกใส่หน้ากงหน้ากาก ปิดกั้นตัวเอง protect yourself ก็ save yourself แม่นบ่จ้ะพี่น้อง แต่ว่าอย่าลืมว่าเรื่องที่ยายแนนพูดเนี่ย มันอาจจะ sensitive more than COVID เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเรื่องเนี่ย หมู่เจ้าคุยกัน หมู่เจ้าคุยทางโทรศัพท์ก็ซ่าง หมู่เจ้าแชททางใดก็ซ่าง หมู่เจ้าบ่ได้แชทแต่แค่มือพิมพ์ หมู่เจ้าใส่ใจในใจเจ้า ความรู้สึกเจ้า คำพูดเจ้า หรือว่า feeling เจ้าน่ะ คุยกัน มันอาจจะ more than that เนาะจ้ะเนาะ มันอาจจะมีความรู้สึกที่มากกว่านั้น แม่นบ่จ้ะเนาะ ยายแนนก็เลยอยากจะบอกว่า การที่มีโควิด หรือว่าการที่เขาปิดประเทศ หรือว่าการที่จะเป็นหยังกะซ่างเนี่ย มันก็ดี มันก็ดีสำหรับท่าน ที่ท่านอาจจะได้เรียนรู้คนของเฮา ที่เฮาเลือกที่จะให้ใจ ที่เฮาเลือกที่จะเก็บเขามาใส่ใจ ที่เฮาเลือกที่จะมองเขา เพราะว่าจะจูงมือไปกับเขา มันจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เฮาจะได้เรียนรู้เขาว่า เขาเสมอต้นเสมอปลายไหม เขายังส่งข้อความหาเราเหมือนเดิมไหม เขายังรักเราเหมือนเดิมไหม หรือว่าเขามีคนอื่นไปแล้ว เนาะจ้ะเนาะ ก็ดีจ้ะ ยายแนนก็เชื่อว่าหลายๆ ท่านที่ท่านกำลังมองหาคู่ ที่ท่านกำลังมองหาความรัก ที่ท่านกำลังมองหาใครสักคนที่จะ beside yourself, hold your life, share your life คือกำลังทำนองที่ว่าเหมือนก็จะร่วมเดินทางไปด้วยกัน เหมือนจะร่วมใช้ชีวิตไปด้วยกัน เฮาก็อยากหาเจอคนที่ดีๆ ที่เฮาสิต้องเดินไปด้วยกัน บ่แม่นว่าเดินไปถึงครึ่งทาง ถิ่มเฮาไว้กลางทาง เพราะเรื่องอะไร เพราะเรื่องไร้สาระที่เราพูดกันผิดหูแค่ครั้งเดียว แล้วก็ทิ้งฉันไป 1 เดือนผ่านมา เปิดบล็อกฉัน แล้วก็มาคุยกับฉันใหม่ แต่เจ้าอย่าลืมว่า ในช่วงที่เจ้าคุยกับเขานั้น 1 เดือนที่เขาถิ่มเจ้าไปนะ ถามว่าเจ้าจะต้องคิดว่าเจ้าบ่ผิด เพราะว่าเจ้าคิดว่าบริสุทธิ์ ฉันบอกเธอทุกอย่าง แต่ทำไมเธอต้องทิ้งฉันไปในวันนั้น เจ้าจะต้องมาคิดได้ว่า ทำไมนะ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แต่ทำไมเธอทิ้งฉันไป แม่นบ่พี่น้อง แม่นบ่ บัดนี้เจ้าต้องมาคิดว่า ถ้าเกิดในความรักของเฮาที่เรากำลังเดินไปด้วยกันเนี่ย แต่ทำไมเขาทิ้งเราไปกลางทาง แต่ถ้าชีวิตคู่เราทิ้งกันกลางทางไม่ได้ค่ะ มันไม่เหมือนความรัก มันไม่เหมือนคู่ boyfriend girlfriend ที่เฮากำลังเรียนรู้กัน ความรักชีวิตคู่ที่เฮาจับมือไปด้วยกันเสร็จปุ๊บ มันถิ่มกันกลางทางบ่ได้ มันจะต้องฟังกัน มันจะต้องรับเหตุผลซึ่งกันและกัน มันจะต้องบ่บล็อกกัน มันจะต้องบ่ลบกัน มันจะต้องบ่ดีลีทกัน มันบ่จำเป็นต้องอันเฟรนด์ แม่นบ่จ้ะเนาะ บ่แม่นว่าอันเฟรนด์จะไปเดือนหนึ่ง เปิดบล็อก โอ้ย ซอรี่นะ ฉันงานยุ่ง โอ้ อันนี้ก็ฮักเขา ถ่าเขาอยู่ ข้อยบ่ได้ว่าเจ้า ข้อยบ่ได้ว่าเจ้า ข้อยก็เข้าใจความหมายว่าความรักมันก็ต้องมีแบบนี้แหละ คือแบบ คุยกับ 110 คนก็ซ่าง บ่ถืกใจก็คุยถืกใจผู้เดียว พอเขาเปิดมาเสร็จปุ๊บ ลบ ไอ้พวกนั้นลบออกเบิด ก็มาคุยกับเขาคือเก่า เขาบอกว่าไหน เขางานยุ่งจังซั่นจังซี่ ก็รับเขาเหมือนเดิม แต่เจ้าหารู้ไหมว่า มันเป็นเครื่องให้เจ้าพิสูจน์ได้ว่า วันนี้เขาทิ้งคุณกลางทาง แต่ถ้าเกิดมื้อใดที่เจ้าจับมือด้วยกันจริงๆ hand by hand จับมือด้วยกันโดย reality hand น่ะ เจ้าถิ่มกันบ่ได้ แม่นบ่พี่น้อง ถ้าเกิดเขาถิ่มเจ้ากลางทางด้วยความรู้สึก ด้วยความที่เฮาแค่คุยกันซื่อๆเนี่ย ให้เจ้ามาคิดว่าถ้าเกิดชีวิตจริงที่เจ้าสิมาใช้นำเขาอยู่นั่นน่ะ ถ้าเกิดเขาถิ่มเจ้า เจ้าสิไปไส แม่นบ่พี่น้อง ข้อยบ่ได้บอกว่าหนุ่มบ้านนี้บ่ดีเด้อ จั่งซั้นจั่งซี้ บ่แม่น แต่ว่าข้อยอยากให้เจ้าฮู้ว่าโควิดบ่ได้แย่ซะเสมอไป บ่ได้เลวร้ายซะเสมอไป มันเฮ็ดให้ชีวิตเจ้า มันเฮ็ดให้ตัวเจ้าได้เรียนรู้ คนที่เจ้าเรียนรู้อยู่นั่นน่ะ คนที่เจ้าคุยกัน แชทกันอยู่นั่นน่ะ มาก มาก มากไปกว่านี้ มากไปหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ความรู้สึก ความรัก หรือจะเป็นเรื่องเซนซิทีฟ หรือจะเป็นเรื่องหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง หรือจะเป็นเรื่องหยังก็ซ่าง ถ้าเกิดคนที่เขาใจนิ่ง คนที่เขาใจนิ่ง ที่เขาฮักเจ้าจริงๆ ที่เขาฮักเจ้าจริงๆ บ่ว่าเจ้าสิเฮ็ดหยังก็ซ่าง บ่ว่าสิเป็นจั่งใดก็ซ่าง 3 วันฉันไม่ส่งเมสเสจก็ช่าง หรือว่าจะเป็น 1 วันเธอไม่ส่งเมสเสจก็ช่าง เขาจะรับได้หมด เพราะเขาจะคิดว่าคนนี้ฉันเลือกแล้ว ต่อให้เขาทำอะไรก็ช่าง คำพูดที่เขาจะมาพูดกับฉัน คำพูดที่เขาจะมาอธิบายกับฉันก็ช่าง ผู้ชายคนนี้จะต้องพร้อมที่จะให้อภัย พร้อมที่จะรับฟัง แม่นบ่พี่น้อง กลับกัน กลับกันเนาะพี่น้อง ที่ข้อยคุยมื้อนี้ ข้อยอาจจะคุยออกรสออกชาติ เพราะว่าข้อยอยากให้หมู่เจ้าคิดถึงความเป็นจริง อย่ารักจนหลง อย่าหลงจนฝ่อ อย่าหลงจนลืม ลืมคิดความเป็นจริง ลืมคิดความถูกต้อง หรือว่าลืมอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ข้อยอยากให้เจ้ามีความรักที่ถูกต้อง ข้อยอยากให้เจ้ามีความรักที่สมบูรณ์แบบ อยากให้เจ้ามีความรักที่เพอร์เฟกต์ไลฟ์ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าข้อยอยากให้เจ้ามีสติในความรัก อยากให้เจ้า เขาเรียกว่าหยังก็ ความรักที่เรากำลังเดินอยู่นั้นน่ะ บ่ให้มีขวากหนามเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านที่มาแวะมาฟังคลิปนี้ หรือว่าทุกท่านที่แวะมาชมคลิปนี้ ก็ขอให้มาฟังเบิ่งว่ายายแนนที่ยายแนนพูดถูกบ่ หรือว่าคู่แชทของท่านเนี่ย คู่แชทของท่านเนี่ย เขาเป็นเหมือนยายแนนพูดบ่ ถ้าเกิดเขาเป็น หรือว่าถ้าเกิดเขาอีหยัง ถ้าเกิดเขายังรับได้ ถ้าเกิดทุกสิ่งทุกอย่าง เฮาบ่ส่งห้าข้อความ เขาบ่ส่ง 3 วันจั่งซี้ เขาก็ยังส่งมาหาเฮาเนี่ย ก็หมายความว่าเขาโอเค เขาไม่ได้เลือกใคร เขาเลือกคุณ แม่นบ่จ๊ะเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเจ้าบ่ส่งไปหาเขามื้อหนึ่ง เขาบล็อกเจ้า 3-4 มื้อ เสร็จปุ๊บ เขามีสิทธิ์เลือก แม่นบ่จ๊ะเนาะ ให้เฮาคิดแบบนี้ รอเขาดี อิหยังก็คือเองก็ เขารอเรา เขารอเราดีกว่าเรารอเขา ให้คิดคำพูดแบบนี้ เขารอเราดีกว่าเรารอเขา เขารอเราน่ะ ยังไงเราก็เป็นตัวยง เขาก็จะเป็น the best สำหรับเขา แต่เกิดเฮาหล่อเขาเนี่ย เฮาก็จะเป็นเบี้ยล่างสำหรับเขา ตามทุกสิ่งทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะ ก็คลิปนี้อาจจะนิดๆหน่อยๆ ที่จะเป็นสาระให้ท่าน อาจจะเป็นความรู้ท่านนิดๆหน่อยๆ อาจจะแวะมาคุย FC มาคุยทุกท่าน ชาวช่องทุกท่านนะจ๊ะเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านนะจ๊ะเนาะ คลิปหน้ายายแนนอาจจะขึ้นเวทีมากกว่านี้ <laughs> ยายแนนต้องขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะ บ่ค่อยมีเวลา สะใภ้ Turkey มีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่ได้รบกวน FC ทุกท่านบ่ได้รบกวนยายแนนจ้ะ FC ทุกท่านไม่ได้รบกวนยายแนน FC ทุกท่านบ่ได้มาสร้างปัญหาให้ยายแนน FC ทุกท่านส่งความห่วงใย FC ทุกท่านส่งสิ่งดีๆมาหายายแนน ยายแนนต้องขอขอบคุณขอบคุณ สิ่งดีๆที่ท่านส่งมาให้ก็ขอให้ไปหาท่านร้อยเท่าพันเท่า กับความจุดประสงค์ของท่านที่ส่งมาหายายแนนเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ยายแนนก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่าน เจอกันคลิปหน้า จะคลิปอะไรนั้น ติดตามเลยจ้ะ สวัสดีจ้า